พี่น้องผู้ใดอยู่ขอนแก่นแลงนี่อย่าพลาดอย่าพลาดไปเซ็นทรัลเด้อพี่น้องเด้อ ลูกๆบอสบิ๊กฟินคลับเด้อมื้อนี้พี่น้องฟินคลับพากันไปเดินขบวนไปเป็นยกเซตมีแต่ผู้หล่อๆเพิ่นพากันไปเดินขบวนอยู่เซ็นทรัลพี่น้อง 5-6 โมงแลงนี่ล่ะเนี่ยตอนนี้พากันไปเลยจ้าพากันไปเลยไปเบิ่งลูกๆบอสบิ๊กว่าสิหล่อโอ๊ะเว้ามากะ มันก็เปรี้ยวปากไปซั่นละเนาะผู้เฒ่าผู้โทก็เห็นน้อยๆหนุ่มๆก็มักอยู่เด้เห็นว่าก็ได้ไปเบิ่งคลิปกันจ้าลูกๆบอสบิ๊กกำลังออกไปเด้อพี่น้องเด้อไปเบิ่งคลิปกันเลยจ้ามีแต่ผู้หล่อๆพี่น้อง
มาดาม
อันนี้แม่พญา แม่พญาพระท่านได้คืน ฉันนั่งหนากับโซเฟอร์เด้อ
ฮะ ทั้งหนากับโซเฟอร์เอาสวัสดีแม่
สวัสดี
สวัสดีค่ะพี่เบียร์โว้ยว่าเรายังละเก่งแม่ข้างหลังแม่เดี๋ยวนะข้างหลังก็เป็นแท็กซี่
เขาเป็นไทยมันพี่หนุ่มเขาเป็นแบบหลากหลายสีสัน
โอ้หลากหลายโพสลายอายอยู่
สีสันหลากหลายไง
ลายอายเลยใช่
นี่พี่หนุ่มเขามีอันนี้ด้วยนะ
อะไรอ่ะเอาไปทำอะไรอ่ะ
เอ้าก็
โอ้บ้านเขียวเหรอ
ร้านใช่ร้านเรา
อ่า
พี่หนุ่มขึ้นรถเร็ว
ขึ้นรถเลยฉันจะทำงานฉันยังไม่เสร็จเลยฉันลาบอสแล้วค่ะ
เร็ว
เลยอุ้ยเปียละสูเปียแล้ว <laughs> น้องอุ้ยเปียถ่าแล้วเอาเด็กขึ้นรถแล้วเอาเร็วๆเร็วๆโดดขึ้นเลยเร็วๆ <laughs> เซ็ตส่งรถลูก <laughs> นะ
ฟังจะขึ้นได้เหรอ
จังหวะ
ได้แม่
เธอสิมุดขึ้นหู้ใดอ่ะ
เบิ้งนี่
รอดไปดิฮะจังหวะแม่ข้างล่างเอาได้ลูก <laughs>
ไปต้องเอาที่ไหน
ไปยายเบียร์เจ้าก็ไป
หมอข่อยที่เอารถข่อยไปถ่ายที่เส้นทาง
เออนั่นคุณชี้เจคือบอลเนี่ย
นะ
คุณป้ายเงี้ยเลยนะเอาให้น้องเราไป
มีอะไรอีกไหมน้ำเอาหรือยังมีน้ำหรือยัง
เอาคือระบาน้ำจะกินไป
แล้วใช่มีแล้วเอาอะไรอีกไหมนี่
สีสุดอุ้ยอายไหมแบบน่ารักมาก
มีอะไรอีกไหม
เร็วๆเด้อพันรอเราเด้อเร็วๆเด้อพันรอเขาดิเร็วนะเร็วนะเร็วนะ
เที่ยวโทรศัพท์ในอีลา
เพิ่นโทรตามเลยดิ
โทรศัพท์กับทิชชู่
เพิ่นโทรตามแล้วลูกอมเอาเราบ่ลูกอมนั่นถุงลูกอมเอาเราบ่ถุงลูกอมอยู่ไหนอะซีเจโอเค
เดี๋ยวพี่พีมานบนรถนะลูก
โอเค
จะกลับบ้านไปอาบน้ำ
พร้อมยัง พร้อมแล้วบอกพี่โชเฟอร์เลย ซีเจ บอกโชเฟอร์เด้อ คันออกแล้วนะ บอกเพิ่นเลยว่าออกเลยนั่น ไปได้เลยครับ ไปได้เลย ยาวไป ยาวไป ทุกคนถ้าเห็นรถคันนี้ก็ทักทายน้องๆ เด้อ ไปได้เลย ไปได้เลย เปล่า